โอหรือ
ถ่ายวิดีโอแล้วในวิธีการทอผ้า
ให้เห็นหน้าคนทำด้วย
นะ วิธีการทอผ้าของ หมู่บ้านนะ ที่การทอมือที่แก
มันซื้อแล้วมันตั้งเนี่ย
นี่ค่ะ ก็มาเยี่ยมบ้านป้าซอนะ นี่แม่ป้าซอแกทอผ้า ก็ ถ้าใครสนใจก็นะ สั่งได้นะสั่งซื้อ
แม่ ให้พี่นาไปนั่ง
สนใจก็สั่งซื้อได้อะ
มา ไปนั่งไปให้ไปนั่ง
นั่งอะไรเขาเหรอ
นั่งทอ
จะทอยังไง
กระทบ
แม่
ทำทรง
กระทบมาเลยย่า
เฉยๆนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆนี่ค่ะคือการทอผ้า
ทำถ่ายเฉยๆแม่ก็ทออยู่ นี่ทำยังไงอะเดี๋ยวยก
พื้นเมือง
อ๋อเขาเดี๋ยวไปเสียผ้าเขา เนี่ย
นี่นั่งเฉยๆทำจับทรง
อ๋อแค่ก็สอด นะ
จับจับ
นี่เหรอแกขยับอย่างนี้เหรอ
เออแล้วแม่นาทอเรา
แต่ต้องให้แม่เขาหาให้ เออนี่เหรอขยับอ๋อเขาขยับขึ้น อันนี้อันนี้อันนี้อ๋อ
ไม่เอา
นะ
ไม่เอาไม่เอา
ขยับ
ไม่ได้เอาไป
แล้วแกก็
ใครจะไปแกง
อ๋อแกก็ทำกระทบเข้ามา
นั่นแหละถ่ายพี่นาเนี่ย
กระทบเข้ามา การทอผ้าของ
นี่อันนี้นะ
ชาวบ้าน
นี่ต้องนุ่งผ้าถุงใส่เสื้อคอกระเช้า
น่าสนุกน่าสนุกอ่ะอย่างนี้เวลาขึ้นลงก็หัดทอ อันนี้มันเป็นไอ้นั่นไงปลาจีข้างล่าง เป็นเหยียบ
อะไรไม่เลยมันมาเมื่ออื่น
แกต้องรู้ว่า เหมือนปินโนอ่ะเหมือนปินโน เวลาเหยียบตรงไหน ขึ้นลงอย่างนี้ไอ้ตัวนี้อันไหนอันนี้ตัวนี้ทางซ้ายทางขวา แล้วก็ขยับอย่างนี้ สมมติว่า ทำอันนี้ยกขึ้นมาแล้วก็สอดนี่เข้าไป ต้องดูการทำของแก มาให้พี่ให้ป้าเขามาทอให้ดู
ไหนมาทอกับเบิ้งได้ไหมเอ้ย
แม่มาทอแล้วจะได้
เฟซตัวมาตั้มเลยนะเฟซ
ไปให้เขาดูเผื่อมีคนสั่งเนาะมันฝีมือชาวบ้าน
มาตั้มมากับเบิ้งแน่เขาจะถ่ายรูปเอา ตัวหาไปเลยเป็นร้อย
ราคาก็ไม่แพง
เด้อไม่ธรรมดาเด้อ
ฮะ
ตัวหาเด้อ
นี่แกทำเนี่ยผืนละ100ทำส่งอ่ะผืนละ100 บาทเอง พูดถึงเนี่ยถ้าเกิดใครต้องการเนี่ยจะได้ คนเฒ่าคนแก่จะได้มีรายได้
มาออกมาพี่นาให้เขาทำให้
มา คนเฒ่าคนแก่จะได้มีรายได้เนาะได้ เอาอยู่บ้านจะได้มีรายได้ ดูวิธีการทอนะ ว่าทอยังไงนะก็ดูได้
มันสุกแล้วเนี่ยมันเลยทอยาก
แกสี่ได้ไง
พี่นาต้องตั้งกล้องอย่างนี้
ไม่
มาเนี่ย
ถอดรองเท้าทำไมเอาเข้ามาเลย
เห็น
อย่างนี้
รองเท้าอ่ะ
ไม่เห็น
ห่างๆเอออย่างเงี้ย
วิธีการทอผ้า
ส่องไปข้างหน้าเดินไปอย่างเงี้ยเออส่องหน้าเขาเออ
ก็จะไม่เห็นการทอนะเอาสอด มาดูก็สอด สอด สอด เอาสอดเข้า
น้องสาว น้องสาวหมดเลย
ก็ ใครสนใจอ่ะ ก็ซื้อได้ค่ะ ชาวบ้านจะได้มีรายได้นะคนเฒ่าคนแก่อยู่บ้าน เขาจะได้มีรายได้กันนะ
ตั้มมีสตังค์
ก็ไม่แพงเนี่ย แล้วถูกผืนหนึ่ง100 ถึง 150ไม่แพงเนี่ยเกี่ยวกับจะนั่งทอได้สักผืนหนึ่งเนี่ย
ถ้าตัดทอจริงๆวันหนึ่งก็ได้สองผืน
กี่วันคะ
วันหนึ่งก็ได้สองผืนถ้าเล่นด้วยอะไรด้วยก็ได้วันละผืน ถ้าไม่ทอทั้งวันน่ะ
นั่นแหละ ก็เรียกว่า
ถ้าไปบ่อยก็ไม่ได้
น่าสนใจอยู่เนี่ยก็จะเอาเป็นตัวอย่างแล้วก็ไปที่ขายเมืองนอก เอาไปตัวอย่างก่อน แล้วก็เอาไป แต่พวกฝรั่งเขาก็ชอบนะเขาเอาไปปูโต๊ะกินข้าวก็ได้โต๊ะทานอาหารแล้วก็ ไปปูโซฟาหรือว่าเป็นห่ม เป็นห่มเป็นผ้าคลุมไหล่ก็ได้ ผ้าคลุมถ้าหนาวนิดๆอะนะ ดูสิ ดูการทอ ช่วยโปรโมทช่วย ชาวบ้านจะได้มีรายได้กัน ได้ผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บ้าน ได้มีรายได้ค่าใช้จ่าย ก็ ผืนก็ไม่แพงค่ะตั้งแต่100ถึง 150ไม่แพง พูดถึงเขาทำงานเนี่ยกว่าจะได้ผืนนึงก็ใช้เวลาอยู่วันหนึ่ง ป้าแกบอกว่าวันหนึ่งก็ถ้าทำเต็มที่ก็2 ผืนวันหนึ่ง ถ้าพูดถึงแกขาย100ก็วันหนึ่งก็จะ200ถ้า150มันก็มี อีกเกรดหนึ่งนะ150มี250 100แต่ที่ซื้อไปนี่100ซื้อไปเป็นตัวอย่าง เอาไปที่เดนมาร์กก็ ลองเอาไป ให้ขายฝรั่งดูนะ เอาไปให้เพื่อนฝูงก็จะได้สั่งที่เอาไปเป็นของขวัญของฝากได้ เพราะว่าต่างชาติเนี่ยเขาชอบค่ะ งานฝีมืออย่างเงี้ย งานมือ handmade อย่างเงี้ย ไม่ใช่งานมาจากโรงงานงาน handmade ก็เอาไปเป็นตัวอย่าง ก็ เอาไปฝากเพื่อนฝูงถ้าสั่งเขาสั่งมาก็จะได้มาติดต่อนะนำส่งไปชาวบ้านที่นี่จะได้ มีงานทำกันมีรายได้กัน ก็ ดีค่ะ แล้วนอกเหนือจากที่นี่แล้วถ้าการทอผ้าแล้วทำอะไรกันคะ
อันหนูละปลูกยาจี๊ดจ้ายาพับกระจิ๊ดเนี่ย
อ๋อ นั่นอะไรคะในที่แฝนแฝนนะ
อันยาสูบ
ยาสูบยาเส้นยาสูบนั่นเหรออ๋อ
จ้า ยาสูบยาเส้นส่งต่างประเทศฝรั่งมาสั่ง
อ๋อ อ่าฮะ
อันนั้น
อ่าฮะ
อันนี้
นั่นก็สั่ง
แม่หนูน่ะทอผ้าแต่หนูปลูกนั่นน่ะ
ปลูกยาเส้น
จ้า
ยาสูบว่าเหอะนะแล้วก็มาตากแดดให้แห้งแล้วก็อัด
จ้า
มาสอย
จ้า
ซอยให้เขาด้วยเปล่า
ไม่
เขาไปทั้งอย่างนี้
เอาไป ใส่กล่องแล้วก็ส่ง
เออ
เขามารับซื้อแล้วเขาก็ส่งเข้าโรงงาน
เออ
เกรดบีเกรดได้เขาส่งออกนอก เขาส่งต่างประเทศ
ก็ดีเรียกว่ามีอาชีพอีกอาชีพ
จ้า
นอกจาก
นี่ก็อีกอาชีพหนึ่ง
ไม่ทราบว่าหมู่บ้านนี้คือหมู่บ้านอะไรคะ
นนพิกุลค่ะ
จะได้รู้
หลองพิกุลนะคะ
ทั่วโลกจะได้รู้กัน
จ้า
ค่ะ
ว่า
อาชีพหลักของชาวบ้าน
อาชีพหลักก็ทำนา
ทำนา ยามว่างก็มาทอผ้า
จ้าเสร็จ
แล้วก็
ปลูกยาสูบ
ปลูกยาสูบ
มียาสูบยาเส้น
จ้าอาชีพ
เนี่ย
ยกเอาไปถ่ายใกล้ๆ
เสริม
นี่
นั่นน่ะยาสูบที่เขาตากเอาไว้เห็น
นะคะอันนี้ไม่ใช่ปลาหมึกนะคะนี่คือยาเส้นยาสูบซึ่งเรา
ตากก่อนตอนแรก ยาสูบ
ตากแห้งส่งเข้าโรงงานผลิตยาสูบค่ะ
นี่เขาส่งนอกด้วยเขาสั่งทำเนี่ยสั่งส่งนะเนี่ยยาสูบ
ส่งนอก จ้า ต่างประเทศสั่งจากฝรั่งเป็นฝรั่ง
ต่างประเทศเขาสั่ง ฝรั่งเขาสั่งนะเนี่ย ยาเนี่ยตากแล้วส่งไป
จ้า
ใช้ได้นะ
โอเคนะคะคลิปนี้สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อยากถามว่า รู้จักลุงพลป้าแตนไหมคะ
รู้จักค่ะดูทุกวัน
ดูทุกวันแล้วเป็น
<laughs> จ้า
FC
ค่ะ FC
ฝากมาได้เลยถึงลุงพลป้าแตนค่ะ
ก็
ต้นนุ่น
<laughs> จ้า
เรา
ขอให้
ฝาก
FC สายเดียวกัน
ลุงพลสู้ๆผ่านอุปสรรคไปด้วยดี
จ้าสู้ๆค่ะ จ้าจ้าฝากอุปสรรคไปด้วยดีขอให้สู้ๆ
เป็นกำลังใจอยู่เคียงข้างลุง
จ้า
และป้า
จ้า
ค่ะให้ลุงพลนะคะ
<laughs> ค่ะ
คลิปนี้นะคะขอจบเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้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 งให้กับช่องกิ๊กสตูดิโอ
โตริโอ
ขอบพระคุณมากค่ะ
จ้าจ้าจ้า
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวฝากตัวกับป้าด้วยเขาจะทิ้งหนูไปหมดแล้วหนูก็เกาะหลังกินไปตั้งมาตั้ง